ในปี 2026 วงการยานยนต์ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อ RSF เปิดตัว Iron Viper รถสปอร์ตสมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อท้าทายขีดจำกัดของทั้งความเร็วและเทคโนโลยี ด้วยดีไซน์ที่ดุดันราวกับงูพิษผสมพลังเหล็ก จึงไม่แปลกที่ชื่อ Iron Viper จะกลายเป็นตำนานตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยว ลู่ลมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไฟหน้าเลดแมทริกทรงเฉียบคมตัดกับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมลายตาข่ายที่ดูพร้อมจะเขมือบถนนทุกเส้นทาง ฝากระโปรงยาวทรงสปอร์ตและบั้นท้ายที่กว้างบ่งบอกถึงกำลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ใต้โครงสร้างนี้ ใต้ฝากระโปรง Iron Viper รุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 750 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 950 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 2.9 วินาที และความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ นอกจากเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแล้ว Iron Viper ยังติดตั้งระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ RSF Dynamic Drive ที่สามารถปรับแรงส่งไปยังล้อแต่ละข้างได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ทำให้ควบคุมได้อย่างมั่นใจแม้ในโค้งความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Magnetic Ride ปรับระดับความแข็งนุ่มได้แบบเรียลไทม์ ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูง ในขณะที่ยังคงความนุ่มนวลเมื่อขับในเมืองหรือถนนขรุขระ ภายในห้องโดยสาร RSF Iron Viper 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความล้ำสมัย เบาะนั่งหนังแท้แบบสปอร์ตปรับไฟฟ้า 14 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส OLED ขนาด 14 นิ้วรองรับระบบ RSF OS ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS และ Android รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบ AI ที่สามารถปรับการตั้งค่ารถควบคุมระบบปรับอากาศและแม้กระทั่งปรับโหมดขับขี่ได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มอัลกันตาร่าพร้อมปุ่มควบคุมแบบมัลติฟังก์ชันและ paddle shift ที่ตอบสนองฉับไวแผงหน้าปัดเป็นแบบฟูลดิจิตอลขนาด 12 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างละเอียดและปรับธีมได้ตามโหมดการขับขี่ ทั้งโหมด Eco Sport Track และ Individual สำหรับการปรับแต่งตามใจชอบ ด้านความปลอดภัย RSF จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่ใช้เหล็กกล้าแรงดึงสูงผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรงสูงสุดเพื่อการปกป้องผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ RSF Iron Viper ยังมีเวอร์ชั่นพิเศษ Iron Viper Black Venom ที่มาพร้อมชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน ล้อฟอร์จอน้ำหนักเบาขนาด 21 นิ้ว และระบบไอเสียไทเทเนียมที่ให้เสียงคำรามดุดันกว่าเดิม รุ่นนี้ถูกผลิตจำนวนจำกัดเพียง 500 คันทั่วโลก และแต่ละคันมีหมายเลขกำกับเฉพาะตัวเพื่อความพิเศษสุดของเจ้าของ ในด้านเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อม RSF ได้ติดตั้งระบบ Mild Hybrid 48V เพื่อช่วยลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 10.5 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดเกินคาดสำหรับรถสมรรถนะสูงระดับนี้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้โหมด EV Driving ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนได้ในระยะสั้น เหมาะสำหรับการขับในเมืองหรือพื้นที่ที่จำกัดการปล่อยไอเสีย เสียงคำรามจากท่อไอเสียของ Iron Viper คือเอกลักษณ์ที่ทำให้ผู้หลงใหลในความแรงหลงรัก มันไม่ใช่เพียงเสียงเครื่องยนต์ แต่เป็นเสียงแห่งจิตวิญญาณของรถสปอร์ตยุคใหม่ที่หลอมรวมเทคโนโลยี ความเร็วและศิลปะแห่งการออกแบบไว้ในคันเดียว สุดท้าย RSF Iron Viper 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังและความทะเยอทะยาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเร้าใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง และต้องการยานพาหนะที่สามารถพาเขาทะยานไปได้ทั้งบนถนนหลวงและสนามแข่ง Iron Viper คือคำตอบของความฝันที่จับต้องได้สำหรับคนที่พร้อมจะเป็นเจ้าของหนึ่งในสัตว์นักล่าแห่งท้องถนนที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้